มื่อกี้ก็โทรไปถามสามีนะจ๊ะว่าลูกเป็นยังไงบ้าง สามีก็บอกว่าโอเค ตอนนี้กำลังเปลี่ยนแพมเพิร์สให้อยู่ แล้วก็บอกสามีว่ามื้อนี้อาจจะกลับบ้านช้าหน่อยนึงได้อจ้า สามีว่าไม่เป็นไร ความสุขของเธอ อยู่กับเพื่อนไปเลย อันนี้ประชดปะวะ <laughs> อันนี้ประชดเราหรือเปล่า บ่แม่นเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาปั๊มนมไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็
มันเคย
เฮาบ่ได้ออกซุมื้อเนาะจ้ะ
สวยมาอยู่เด้ ไอ้ปุ๋ย
ผู้ใด
ไอ้ปุ๋ย
โอ้ย เขามีพื้นฐาน
เออ ก็เนี่ยงานไม่หนัก
ทำไมเขาไม่เรียนต่อ พวก
พี่
ความงาม
เออ พี่ก็เลยบอกชอบกับไปสายนี่วะ
ความงามอยู่ประเทศนี้ได้เงินดี คนเขาต่อขนตรงขนตา
เพราะว่ามันบ่ได้หนักสำหรับโลกของเขาไง
แตงโมจ้า นี่พี่บุ๋มลวกผักแล้วไงเบิ่ง
แตก
มะเขือ มะเขือยาวม่วง อันนี้ดอกหยังยาย
บ่ฮู้
ผักบ้านเขาพี่น้องบ่ฮู้หรอก แต่แซ่บ มันสิเป็นจืดๆเนาะ จืดๆ
มันคืออีหยังเขาเอิ้นอีหยังว่าบรอกโคลีน้อยบ่
อ๋อ มันจะเป็นจืดๆเนาะจ้ะ
เออ
แซ่บ กินกับตำป่นเนาะ จั่งซี้แซ่บๆ
กินกับตำบักหุ่งสดแซ่บ
แล้วก็ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ แล้วก็พี่บุ๋มเราเฮ็ดน้ำพริกหยังนี่
น้ำพริกไอ้ปลาผง
น้ำพริกปลาผงนะจ๊ะ ง่ายๆ นี่แหละ
กินแค่นี้แหละเฮา
กินอยู่กันสองคน กินง่ายๆ แตงโมจะมากินบ่
คือดีคัก
มันมีน้ำเด้อ
พี่ซับดูดิ ซับน้ำออก
มันมีน้ำ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม มาได้จ้า อันนี้ก็แกงไก่เรียบร้อย สับไก่ แกงไก่ พี่บุ๋มเราก็ปรุงแล้ว เหลือแต่รอให้ไก่เปื่อยนะยาย รอแต่เรื่องอะ รอให้ไก่เปื่อยก็จะกินได้นะคะ เพราะว่าไก่มันก็จะเหนียวนิดนึง <laughs> แล้วก็ทอดปลาสลิด ปลาสลิดซื้อมาจากร้านไทยนั่นแหละจ้ะ เหลืองเอาเฮยมายาย ตาแสบอยู่ เมื่อกี้ มาเด้อค่ะ เสร็จแล้ว ต้มไก่ ข้าว พี่บุ๋มหิวข้าวบ่ ข้อยหิวข้าวแล้วนะ มาเด้อจ้า
กินได้น้อยเดียวมื้อเช้า
ขออภัยในการพากย์เสียงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็กินข้าวไว้นำ แล้วก็เว้าเรื่องธุระไว้นำเนาะจ้ะ แกงไก่ก็เทื่อแรกน่ะไปเลือกในร้านไทย นึกว่าสิเป็นไก่บ่เหนียวเนาะพี่น้อง บัดนี้ต้มมาแล้วเหนียว เพราะว่าในร้านไทยมันสิมีแบบว่าไก่เหนียวขายคล้ายๆไก่บ้านเฮาเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าซื้อไก่ในห้างบ้านเขามันเนื้อมันก็สิเปื่อย เปื่อยไวอยู่จ้ะ แต่ว่าเราก็อยากกินฟีลแบบไก่บ้านๆนะจ้ะ <laughs> บัดนี้ก็เลยก็มาสับแล้วเอามาต้มเบิ่งพี่น้อง ตอนซิมเบิ่งนั่นก็มันก็บ่ค่อยเหนียวส่ำใดเนาะจ้ะ บัดนี้พากันตักมากิน โอ้ยพี่น้อง เหนียว <laughs> แต่ก็ต้องกินแหละจ้ะ เพราะว่ามันก็ดึกแล้วนะจ้ะ ประมาณบ่าย บ่แม่นบ่ายสิ ทุ่มหนึ่ง ทุ่มกว่าๆนะจ้ะ เพราะว่าถ้าสิรอมันเปื่อยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ก็บ่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเจี๊ยบต้องนั่งรถไฟกลับบ้าน เพราะว่าแต่ก่อนนั่น ถ้าท้องนั่น ถ้ามากินข้าวบ้านพี่บุ๋มก็อยู่ดึกได้นะจ๊ะ เพราะว่าเราสามารถโทรให้แฟนมารับได้ แต่ว่าตอนนี้เราคือมีลูกน้อย ก็ต้องฟ้าวกินฟ้าวกลับนะจ๊ะ ก็บ่ได้ว่าอยู่แล้วก็บ่โทรถามโทรหยังนะจ๊ะ เราก็โทรถามสามีว่า เออ ลูกเป็นจั่งใดแหน่ ลูกร้องบ่จั่งซี้นะ เพราะว่าเราก็ปั๊มนมไว้หลายนะจ๊ะ ปั๊มไว้ 6-7 กระปุกเนาะพี่น้อง เพราะว่าทุกๆ 3-4 ชั่วโมงเขาตื่นจั่งซี้ เราก็ค่อยให้เขากินนะจ๊ะ แล้วก็เราบ่ได้ออกบ้านตลอด โดนๆเราสิออกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าก็มาเว้าเรื่องธุรงธุระ พี่บุ๋มเลาก็มีธุระปรึกษาของเลา เราก็เลยโทรเอิ้นมาเว้ากันนะจ๊ะ เว้าปรึกษาหารือกัน คนเรามันก็มีธุรงธุระเนาะพี่น้อง แต่เราก็เกรงใจเพิ่นก็เลยได้พากย์เสียงแล้วจ้ะ บางเรื่องมันก็บ่สามารถเว้าออกสื่อออกหยังได้เนาะจ้ะ ก็ขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นการพากย์เอา ปลาสลิดนั่นก็ตัวใหญ่ใหญ่ทอดกรอบๆแซ่บแซ่บจ้ะ บางตัวก็ไข่แบบเต็มท้องเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็กินน้ำก่อน เพราะว่ามัน <laughs> ไก่มันเหนียวจ้ะ แล้วก็ส่วนมากเฮาให้นมลูกจั่งซี้ ปั๊มนมมันสิเป็นแบบกระหายน้ำนะพี่น้อง กินน้ำส่ำใดก็บ่ค่อยอิ่มนะจ๊ะ อันนี้ก็กินไปนำ เว้ากันไปนำ เพราะว่าเลาก็สิกลับบ้านวันจันทร์นี้เนาะจ้ะ เลากลับประมาณเวลาของฟินแลนด์ก็ 4 โมงแลงเนาะจ้ะ ไปถึงไทยก็ประมาณ 9 โมง 9 โมงเช้า 9 โมงครึ่ง ระหว่างซี้ ของประเทศไทยเนาะจ้ะ อันนี้ก็ตักนำเคลียร์เบิ่งนำเนาะพี่น้อง เพราะว่า <laughs> มันเหนียว แต่ว่าถ้าต้มอีกหน่อยหนึ่งนี่พอดีเลย สิแซ่บ เพราะว่ามันได้แบบประมาณไก่บ้านเราแล้วจ้ะ อันนี้ก็พากันเว้าไปทั่ว
อันนี้ก็ ลุกขึ้นมาพากย์เอาเนาะพี่น้องพากย์เสียงเอาเพราะว่า ให้ลูกกินนมเสร็จแล้วก็มานั่งปั๊มนมต่อเนาะจ้ะ ชีวิตแม่ลูกอ่อนเนาะพี่น้องต้องฟ้าวเฮ็ด เพราะว่าคลิปวิดีโอ ก็สิพยายามถ่ายลงเรื่อยๆเนาะจ้ะถ่ายลงให้พี่น้องได้รับชม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราก็ บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดเนาะจ้ะ ถ้าเฮ็ดคลิปวิดีโอนี่ก็คือมีแฟนซอยแฟนแบบ สมมุติว่าเราเอานมให้ลูกกินเสร็จก็ บอกแฟนว่าเธอเอาลูกให้ฉันก่อนเด้อแป๊บนึงจั่งซี้นะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวฉันเฮ็ดวิดีโอก่อนแป๊บนึง แฟนเราก็เข้าใจเพราะว่าเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเราก็ยังบ่มี แบบเขาเรียกว่าหยังล่ะ อาชีพเนาะจ้ะ ว่าเราก็เพิ่งเรียน มาอยู่นี่บ้านเขาก็ต้องเขามีภาษาเป็นของเจ้าของเราก็ต้องแบบ เรียนภาษาบ้านเขาเนาะจ้ะ แต่ว่าประเทศฟินนี่เขาเว้าภาษาอังกฤษได้ก็แม่นอยู่จ้ะแต่ว่าพื้นฐานก็คือเราต้องได้ภาษาบ้านเขา ว่าไปใดนี่เราก็ต้องแบบ คือว่า เข้าใจภาษาเขา ฟังรู้เรื่องสามารถโต้ตอบได้หน่อยนึงก็ยังดีเนาะจ้ะ อันนี้ก็เว้าแบบ เรื่องต่างๆนานาเนาะกำลังเว้ากับพี่บุ๋ม นานๆสิพ้อกันนะจ๊ะตั้งแต่ออกลูกมาก็บ่ได้มาหาเลาเลย มีแต่พิมพ์แชตคุยกัน ว่าเลาก็ ฝึกงานเนาะจ้ะ เรียนจบแล้วก็ฝึกงานวันนี้ฝึกเสร็จก็ต้องกลับไปเรียนอีก แต่ว่าเราก็ต้องลากลับบ้านก่อนเนาะจ้ะธุระเรา สำคัญ อันนี้ก็แทะไก่ไว้นำพี่น้องเหนียวคัก <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนำเด้อพี่น้องขออภัยหลายๆนะจ๊ะที่พากย์เสียงเอานะจ๊ะบ่ได้แบบให้ฟังเสียงสดๆเนาะจ๊ะ เพราะว่า บางเรื่องมันก็เว้าออกสื่อบ่ได้เนาะพี่น้องเกรงใจเลาจั่งซี้เนาะจ้ะ โอเคผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆนะจ๊ะอาจจะเว้าซ้ำไปซ้ำมาก็ขออภัยเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะอันนี้ก็ไปตักแกงใหม่เนาะจ้ะ หมดพี่น้องหิวข้าวแฮงจ้ะ ย่างทั้งมื้อมื้อนี้จนขาลากปวดขาหมด ว่าอันนี้กินเสร็จก็สิ กลับบ้านเลยเนาะจ้ะนั่งรถไฟอีกเกือบครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ โอเคไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะจ้าบ๊ายบาย <laughs>